ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อันนี้นะครับก็คุณแม่บ่าวหอมนะครับก็ได้เอา
มันลูกสีลูกหยังเนาะ
ตู้เครื่องครัวนะครับ แล้วก็
ทั้งที่ตรงนี้ก็ได้ให้มันดีดีคนจังหน่อยดีคนจังหน่อยเออดีคน
โต๊ะ พระประธานนะครับมา ที่วัดนะครับผมก็ได้
แค่สีถือกันเนี่ยมันเปื้อนแหละสีถือมันนี่เออ
ช่วยกันลงของเพิ่งเสร็จนะครับผม
เสามันนี่มันสิไล่มันสีมันเปื้อนเนี่ยเราทาสีมันเลอะ
นี่นะครับ มีโต๊ะประธานนะครับ แล้วก็มีเก้าอี้นะครับ
พวกสีสีที่มันเลอะ
แล้วก็มีตู้นะครับผม
เงา
เติมแก๊สโต้หรอบ่เอาอัน
บ่เขาซอยอยู่
นี่นะครับ
ย่างเขาจะขันได้แล้วเลย บอสมันตีย่อยใหญ่เงาขันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมียนขันไงขัน
ตู้สองอันนะครับผม สวยมากนะครับ แล้วก็มีที่นอนนะครับ ที่นอนกับหมอนนะครับ ที่นอนหมอนแล้วก็ มีหม้อนะครับ
ว่าซื้อเย็นบ่อย
เครื่องครัว
มีหลายอย่างนะครับ มี
นะ
ทั้งร้านถวาย
พวก ถ้วย
ขอบคุณนะ
แล้วก็
อันนั้นหมดจะเป็นของผู้ใจบุญคนหมดแต่ว่าตัวนี้
มีซิงค์นะครับ ซิงค์ล้างจานนะครับ สองอันนะครับผม
ทางคนใจบุญก็ให้อยู่ดีมี
ซิงค์ใหญ่นะครับ ซิงค์ล้างจานใหญ่นะครับ สองอันนะครับ
สวยกว้างนะ
เมนใส่ของ
มีเตาแก๊สนะครับ
ทางที่ก้อนเราครับ
ส่วนมากมันมีแต่ของโลโลตรงนั้น
มาเพื่อ
ที่มันโยกมันเยอะมันเอาอยู่
จัดงานกฐินนะครับ
แต่ว่าคันคันคันเอาของมันนี่แต่ว่านี่มันเป็นแตกเป็นหยังมันบ่อาคือเป็นไม้
วันที่ห้านะครับผม เริ่มงานก็วันที่สี่นะครับ
มันบอกว่า
มีที่นอนมีหมอนนะครับ
เป็นไม้นอกดาวหรือเป็นไม้ที่มีสีน่ะมันอยากอา
นะครับ คุณแม่บ่าวหอมนะครับ
ใส่ของหลายๆสามชั้น
ค่ะ ที่แรกว่าจะเอาโต๊ะบางอย่างว่าพาอาจารย์ใส่
มีกระโถนนะครับ มีหลายอย่างครับ หลายอย่าง มีเหยือกน้ำนะครับ
เอาใส่ผ้าคลุมใส่หยัง
ค่ะ
ของสำคัญเฮา
หมอนผ้าห่มนะครับ
ค่ะใส่แล้วก็ล็อกแล้วเอากุญแจนี้น้ำค่ะ
ครบชุดนะครับผม เพิ่งขนเสร็จเมื่อกี้นะครับ ก็
ตลอดเลย
มาสองคันรถนะครับ
เอาตัวนี้เด้คือว่าเอากุญแจใส่ให้บ่
เออตู้ทาง ถวายวัด
ไปแบบไปเสียบ
วัดกว่าด้านความบุญงามเลย
นะครับ ขนมาสองคันรถเลยนะครับ
แน่นดีเว้ยแล้วกุญแจ
นี่หม้อใบใหญ่นะครับ หม้อใบใหญ่
กว้างอยู่หลายชั้น
แล้วก็จานนะครับ มีจาน มี
บ่หน่อยกัน
กะละมัง
บ่จ้ะตัวนี้นั่นตกแปดพันกว่าบาท
เดี๋ยวพันกว่าบาท
แม่นค่ะตัวละร้อยสี่พันกว่า
ไปซื้ออยู่สามพันไป มีได้กี่เลย
ผ้าห่มที่นอนนะครับ
แปดพัน
อันอันนี้อัน เงินสด เจ็ดพันเก้าค่ะ แต่เงินผ่อนกับแปดพันกว่า
เดี๋ยว
ถือถือว่าถือว่าหลายเติบอยู่นะ
เยอะนะครับวันนี้เอามาเยอะนะครับสองคันรถนะครับ
ถ้าคนบ่มีเงินเนี่ยถือว่าแพง
ค่ะ
เออ
สวยงาม
เขาพอ
นี่เลยค่ะ
มากนะครับทุกอย่าง
พอมี
เป็น
ต้อง
ถือว่าเขาประหยัด
ตาออนซ้อนเพิ่นผู้เพิ่นเศรษฐีเพิ่นจะเป็นเพิ่น
ใหม่หมดนะครับ เอาใหม่หมดนะครับผม
นั่นอยู่
ใจบุญค่ะ
งั้นก็ถ้าเขาเฮ็ดบุญจะเนี่ยมันเรียกเงินกันนะเงินเงินดอก
แม่นแม่นค่ะ
นะครับมีตู้สองอันนะครับ
เสียแต่ว่า ทำเพื่อสบายใจเอา
ค่ะ
มีความสุขทางใจ มีหลายกว่านะ
ของทุกอย่างครบนะแม่บ้านตรวจบ้างไง เหมาะค่ะไอ้โถเก่าพวกกระทุน
นี่คุณแม่บ่าวหอมนะครับเอามาลงนะครับ
อ๋อ
จ้า เหลือกหนึ่งโลอันนี้แนวความความแก้ว
ค่ะ
นี่นี่นี่แก้วแก้วแก้วเพิ่นเลือกเอานี่เด้อ
ค่ะ
เพิ่นว่ามันจะบ่แตกว่าซั่น
มาก
เอาล่ะ
จ้ะสิ่งนี้สองตัวนี่
สิปลาไปทางไหนก็บ่ตก ค่ะใส่เป็นสิบสิบปีก็บ่เป็น
<laughs>
สิ่งสองตัวถ้วยซ้ำเป็นบ่ได้จ้ะพระอาจารย์มาเบิ่งเด้อค่ะ
หยังค่ะ
เดี๋ยวจะเก็บเดี๋ยวจะเก็บไปก่อนนะ ถ้าถ้าเราก็ตั้งไว้ ข้างๆเอาไปเลยไว้นี่ก่อนก็ได้เนาะ
ไว้นี่ก่อนครับแล้วแล้วจัด
เอาเอาไว้นี่ก่อนเสียเฮา
แล้วจะจัด
แล้วยัง
เออ
ใหม่ฮะ
จัดที่เดียวเลยครับ
เสียเฮาน่ะ
เฮาแปลง
เดี๋ยวถวายเฮาข้างคนไว้เนาะ
แปลงที่เขาจะจัดใหม่
ครับแล้วแล้วยังเอาเข้าเข้าเทื่อเดียวให้มันเร็วเลยจ้ะ
เอาไปอีกเอาถวายถวายมันใส่กันเลย
เออ
ค่ะ กะคิดว่า
เออเขาจะเมี่ยง
มื้อกองกฐินจังสิโยงสายสิญจน์กัน
เมียนครับจังลงสายสิญจน์ใส่หมด
เพราะว่า
ครับ
ขอนะคะติดนะคะ
เพราะว่ามันเพิ่นเพิ่น
หน้าเก่าครับเขาจะถวายหน้าเก่าถวายเขาจะเอาสายจิตมาโยง
ค่ะ ค่ะ
โยงหมด
ค่ะ
ทั้ง กองกฐินทั้งหมดเลยนะเพราะว่ามันจะร่วมกันเลยมันเป็นบริวาร
มันเป็นบุญ
ค่ะ
เป็นกองกฐินนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้มันสิมีทานของหนูน่ะขึ้นมาสิบเอ็ดศอกค่ะบอกใช้บุญแล้วค่ะมื้อนี้
อืม
เพราะว่านี่บ่ทัน ไปฉีดวัคซีน ง่อมค่ะเมื่อวาน
สี่ตัวนี้ก็เลยเดี๋ยวเข็มที่สองที่
เข็มเข็มเข็มสองบ่ครับ
เข็มแรกค่ะ
เก่า
เข็มแรก
เข็มแรก
ผมเข็มสองยังอันนั้นอยู่
ค่ะง่อม
สี่เก้าครับ
มือน้อยได้มือ
แต่ว่าเดี๋ยวมันมีหลาย
สี่เก้าเข็มสอง
เป็นเบี้ยแบบนี้
อย่างค่ะที่ขึ้นมามื้อนี้ค่ะมันมีพวกอ่าเครื่องพวกนี้
พระอาจารย์ได้เข็มสอง เข็มสอง
ขึ้นมาอยู่
บ่ได้ฉีดอย่างเลย
โอ้
ให้หมอฉีดแทนบ่
โอ้
เจ้าอาจารย์ตายเจ้าตกนรกเลยจะบอกเจ้าฉีดแทนอาจารย์ไปเถอะ หมอบ่ได้บ่อาจารย์บ่ได้ไปใส่เลยเนาะ
ค่ะ
อาจารย์อาจารย์รู้ตัวจะรักษาตัวเองสิกักตัวเลยถ้าเป็นตายคือคือเฮาลีกบ่ได้ก็คือไปของเฮาเอง
ค่ะ
เฮาบ่ยุ่งกับไป
พระอาจารย์ท่านสละเรียบร้อย
นี่ครับ
นั่นแหละเฮาบ่ยุ่งกับชีวิตแล้วตัวผู้เดียว
ผลผลนี่
แม่บ่าวหอมไปฉีดวัคซีนเข็มแรกนะครับผมเข็มสองวันที่หนึ่งนะ
ยุ่งไปยัง ตัวผู้เดียว
หน้าที่ของแม่บ้านนะสะพานบุญนะคะค่ะเครื่องนี้นะคะ
ครับ วันที่หนึ่งเข็มสองนะครับของผม
ไปเลย
ซ่อนนี่เด้อแม่บ้าน
สะพาน ข้อมูลนะคะ
ซ่อน
ค่ะ
แล้วก็แม่
ช้อนนะคะมีช้อนมีส้อมนะคะ
มีช้อนมีทัพพีมี
มีทัพพงทัพพีเรียบร้อย
ตะกระบวยกระบวยตักทัพพี
ค่ะ
แล้วก็
หมอแขก
ก็ช่างทัศน์
ซ่อนนี่ยี่สิบโล
ค่ะ ช่างทัศน์ก็อ่ามาเห็นงานบ่ช่างทัศน์
มาซอยอาจารย์ครับ
มาช่วยอาจารย์
ครับ
ค่ะ
อันนี้เพิ่นว่าให้เอาใส่ในไอ้นั่น
ด้วย
ค่ะแล้วเดี๋ยว
ในกองกฐิน
เครื่องเครื่องของแม่บ้านอีกชุดหนึ่งนะคะเป็นชุดเล็กนะคะยังตามมาทีหลังนะคะที่จะต้องถวายสังฆทานเป็นเครื่องครัวเหมือนกันนะคะ ดูชุดใหญ่นะ อันนี้เป็นชุดใหญ่มาถึงแล้วเรียบร้อย
ก็ลงเสร็จแล้ว
ลงเสร็จแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ช่วยกันจัดนะคะกับ
เอาขึ้นไหมเอาขึ้น อาคารเอาขึ้นไม่เนียน
ค่ะ
ให้อันคุณแม่เอาขึ้นเองเนาะเดี๋ยวสิยืนเบิ่ง
ค่ะ ชวดตุโตะนะพอไหนคะไม่ได้มากกับไผวันนี้ขอบคุณค่ะ
เหตุงานเดี๋ยวไปเดี๋ยว
แม่
ครับครับ
สวดอาจารย์เจ้าช่วยใส่
ครับ ครับอาจารย์
สวดแล้วแล้วหาอาจารย์
ครับอาจารย์สวดอะไรเดี๋ยวผมไป มีโต๊ะประธานนะครับ โต๊ะโต๊ะใหญ่นะครับ โต๊ะใหญ่โต๊ะเล็กนะครับผม โต๊ะพระประธานนะครับ มีโต๊ะเล็กนะครับ นี่โต๊ะใหญ่นะครับ นี่ครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ
ก่อนอยู่ใช่ครับผม เดี๋ยวแค่ต่อต่อไปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ้าวไม่เจอกันตั้งนาน
<laughs>
คิดถึงจังเลย
โอ้พอดีเลยค่ะ
โอ้โหนะคะ อุปกรณ์เครื่องครัว หม้อ โอ้ ใบ หม้อแขก
เดี๋ยวจะมาอีกนะครับ
ใบเบลอนะคะ
ของ ที่ถวายวัดนะครับ ยังยังไม่หมดนะครับผม
มีถ้วยจานนะคะ
ยังเหลือเยอะนะครับ และสำหรับที่นี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผม
มีถ้วยมีจาน
ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องช่างทัศน์ แฟมิลี่ นะครับผม ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับผม สวัสดีครับ